เป็นอีหยัง
หนูว่าหยังก็มัน
เอ้ยเป็นต้นฉบับแล้วเนาะม่วนพ่อหลาเด้อเนี่ย
เพิ่นว่าอันนั้นม่วนก็สิต้นฉบับเพิ่นว่าพ่อจำได้มันก็หนูว่าหนูสิมาล่มต้นฉบับมันบ่
แม่นจ้ะ
เออ
โอ้
ฟังอยู่นี่ละ
พ่อพ่อหลาจังได๋หลาก็ต้องเฮ็ดยอดวิวให้พ่อคือเก่าหลาก็ต้องดันต้นฉบับของพ่อไปให้ได้ก่อนแล้วจั่งมาเอาของหลาก็ได้ยอดวิว
โอ้ของหลาแซงพ่ออยู่แล้ว
บ่แซงพ่อพ่ออย่าน้อยใจเจ้าของพ่อมีหลาอยู่ข้างๆเด้หลาก็ต้องช่วยพ่ออยู่แล้วล่ะ
ของของหนูเป็นเวอร์ชัน บ่ได้น้อยใจ เออ ก็จั่งซั้นล่ะ พ่อช่วยหนูหนูช่วยพ่อเนาะ
แล้วพ่อหันหน้าไปทางนั้นหยังพ่อเสียใจอิหยังพ่อเป็นหยัง
หนูว่าหยังก็มาหั่น
หลาเว้าหยอกพ่อซื่อๆหลาสิพาพ่อจับพันล้านเนี่ย
เออ
จ้า ฟังไงลูก
เลี้ยงวันนี้ต้องเลี้ยงเลี้ยงไม่ได
เลี้ยงสิเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรกินอะไร
้
กินอะไรกินอะไรไปกิน เอฟ เค
บ่เป็นว้าบ่กินน้ำดอก
บ้านสำรัก
เอ็ม เค
เออ
เอ็ม เค
หลับเท่าบ่หลับเท่าบ่ หนึ่งกอยคือหลับเท่า หลับเท่าคือหนึ่งกอยลูก ฮะ หัวอึง หัวอึง สัวอึง พดุษ ลูกเจ้าอยากกินสัวอึง
ว่าจะไหนรู้
สัวอึง
ไม่ได้ชั่วอึ้ง
มันเป็นจังไดสัวอึ่ง สัวอึ่ง
สัวอึงมัน
คล้ายๆต้นกวางอะพ่อต้นกวาง
โอ้เอาทิมซะฮะ โอ้น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนี่นี่
โอ้ อยากกินสัวอึ่งคนห้าแดกดัก
ไปนั่งนางน้ำที่
คนก็กินแต่ต้มนะ
เป็นในชั่วอึ้งพอบ่เคยเห็น
พี่พ่วง
มันคือสัวตำสัวบ่ว่าที่พ่อ
เขากะต้มต้มโอ้บอกมาถือว่า ต้มแล้วก็เอามาปรุงไหม แม่นบ่เฮ็ดสัวอึ่ง ทำยังไงอุ้งอิง
ลวกอึ่งเข้ากัน
ฮะ
ลวกอึ่ง
ลวกอึ่งแล้วก็มาปรุงบ่
แม่นแล้วมาแบบใส่แบบกุหลาบ
เฮ็ดคือลาบพะนะ
โอ้ลวกแล้วก็มาเฮ็ดคือลาบ
โอ้
ไม่ใช่เขาต้มเปรี้ยวๆแล้วมาฉีกฉีก
เออสัวอึ่ง
อ่าแล้วก็ซั่วหั่นหอมหั่น อันนี้ใส่
เมเมนูนี่เด้อมื้อแลง
ว้ายฉันไม่ทำเพื่อนสาว
สัวอึ่ง
หอบเอาความฝัน มา โดดอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลความฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้า